ต่อด้วยเมาท์มอยซอยเก้าวันนี้ครับ ไปดูแฟชั่นน่ารักน่ารักนะ
ค่ะ
ของคู่พ่อลูกนะครับ แล้วก็แฟชั่นสุดแซ่บครับของคู่สามีภรรยาครับ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอะ
ความเริ่ดล่ะไม่มีใครเกินคู่สามีภรรยาโอปอล์หมอโอ๊คล่าสุดแอบหนีลูกแฝดมาถ่ายแบบแฟชั่นให้นิตยสารออนไลน์ชื่อดัง เด็ดตรงที่มีการแซวว่าแม่โอบน่ะเป็นริฮันน่าเพราะมาพร้อมวิกผมสีทอง ส่วนพ่อโอ๊คก็มาซะเนียบจนถูกแซวว่าหล่ออย่างกับกัวฟู่เฉิงแหมนานๆจะถ่ายแบบคู่ทีหลังก็ช่วยนัดกันมาโซนทวีปเดียวกันนิดนึงเนาะ ส่วนคู่พ่อลูกคู่เนี้ยก็ใช่ย่อยพ่อเอไชยากับน้องแป้ง ลูกสาวคนสวยที่ควงมาลงปกนิตยสารเล่มแรกในชีวิต ลีลาร้องลิเกว่าเด็ดแล้ว ลีลาการโพสท่าก็ไม่เป็นสองรองใคร มากความสามารถแบบเนี้ยมิน่าล่ะพ่อเอก็เลยต้องไว้หนวด เพราะหนุ่มๆตบเท้ามาสมัครเป็นลูกเขยกันเพียบเลย ยกตำแหน่งป๋าดันให้คุณพ่อลูกดกเจเจตรินไปเลย เพราะล่าสุดลูกชายคนโตน้องเจ้านายวัย สิบเจ็ด ปี เตรียมคลอดซิงเกิลแรกในชีวิตเพลงคนละชั้นออกมาให้ฟังกัน งานนี้ไม่ต้องสืบเลยนะว่าใครที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ไม่ว่าจะช่วยแต่งช่วย train การร้องให้ ถ้าไม่ใช่คุณพ่อคนเก่งที่ชื่อเจเจตรินคนนี้ล่ะค่ะ
มา